ไม่มีเออ
วางเลย วางลง
โอ้
อืม
อืมโอ้ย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 
อ๋อ
เออ
หัวหน้าครับ
ว้า เหล่าผงตะกละจะต้องขโมยน่องไก่ในครัวหลวงเหรอ นี่โบยอย่างน้อยยี่สิบทีนะ
เฮ้ยโถ่เอ้ยเหล่าผงน่องไก่ที่ข้าสั่งให้เตรียมอะ
เออข้าเอามาให้แล้ว
โถ่เอ้ยเราเร็วสิองค์ชายสี่หิวจะแย่แล้วอยู่ไหนอะ
หัวหน้าชายเอาไปแล้วอืม
ฮะ
เกี่ยวกับเจ้าด้วยเหรอ
ไม่เกี่ยวได้ยังไงแล้วองค์ชายสี่สั่งให้ข้าทำน่องไก่ให้กินข้าก็เลยให้เขาไปเอาข้าบอกให้หลีเว่ยไปบอกแล้วเจ้าไม่ได้บอกเขาเหรอ
อืม
ฮะข้าลืมไปอ่ะ
โถ่ก็แค่นี้เองอะองค์ชายสี่ให้ข้าทำน่องไก่ให้กินข้าให้เขาไปเอาแล้วให้เขาไปบอกเจ้าแต่เขาลืมไปบอกเจ้าเขาเอามาให้แล้วตอนนี้อยู่ที่เจ้า
เกาเทียนเป่านี่เจ้าอย่านึกว่ามีกระบวยทองคำแล้วจะอวดเบ่งได้นะแหมช่วยคนโน้นทีคนนี้ทีสักวันหนึ่งเหอะจะเอาตัวไม่รอด
อ๋อ ขอบคุณที่หัวหน้าตักเตือน